Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมก็มีสาระเล็กๆน้อยๆนะครับนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับผมคิดว่านะครับเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับต้องเคยเจอกันทุกคนนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตในประจำวันของเรานะครับเกี่ยวกับเรื่องน้ำเข้าหูนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมนะครับอาจจะเคยเจอปัญหานี้นะครับเวลาน้ำเข้าหูนะครับน้ำก็จะออกยากนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีวิธีนะครับคลิปนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับนะครับวิธีเอาน้ำออกจากหูง่ายๆนะครับภายในไม่ถึง10วินาทีนะครับสาเหตุที่น้ำเข้าหูนะครับก็จะมาจากเรา ไปว่ายน้ำกระโดดน้ำนะครับหรือว่าอาบน้ำนะครับมีความ รุนแรงนะครับน้ำก็กระเด็นเข้าหูของเราได้นะครับซึ่งวิธีการแก้ปัญหานะครับก็ง่ายๆนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับ นำน้ำนะครับเตรียมน้ำมานะครับ สมมุติว่าน้ำเข้าหูอยู่นะครับให้เรานะครับตะแคงนะครับ ตะแคงหัวแบบนี้นะครับแล้วก็นำน้ำนะครับ กรอกเข้าไปในหูของเรานะครับ กรอกลงไปเลย มือด้านนี้นะครับทำหน้าที่นะครับ ไปข้างหลังนะครับแล้วดึงหูนะครับให้รูหูของเรานะครับถ่างกว้างออกนะครับแล้วกรอกน้ำลงไปนะครับ กรอกเข้าไปนะครับ พอเรากรอกน้ำเข้าไปนะครับเราก็จะได้ยินเสียงน้ำนะครับมันจวดแล้วครับลงไปในรูหูของเรานะครับ พอน้ำมัน เข้าไปในรูหูของเราจนเต็มนะครับก็ให้เรา ตะแคงหูลงมาครับเปลี่ยนมือนะครับมาจับด้านนี้นะครับแล้วตะแคงลงไปแรงๆนะครับ ก็เขย่าออกนะครับ แค่นี้เองครับน้ำภายในหูของเรานะครับก็ ที่ค้างอยู่นะครับก็จะตามน้ำที่เรากรอกลงไปนะครับออกมาด้วยเลยนะครับผม ซึ่งวิธีนี้นะครับก็เป็นการ เอาน้ำมากนะครับทำหน้าที่ไปทำการต่อเติมน้ำน้อยให้เต็มนะครับแล้วก็ให้มันไหลออกมาพร้อมกันนะครับ ก็หลายๆคนนะครับอาจจะเคยเจอปัญหาแบบนี้ก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบสาระดีๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องพ่อบ้านยุคใหม่ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ